สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำคุณครูนะครับในการล็อกอินเข้าใช้งาน CamScanner นะครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับใช้ในการสแกนภาพหรือกระดาษเอกสารใช้งานนะครับ ก่อนอื่นก็โหลดตัว CamScanner ชื่อตามนี้เลยนะครับ ติดตั้งลงไป พอดีตัวนี้เทคนิคนี้นะครับเพิ่งได้ จากพี่วสันต์ก็คือพี่วสันต์เสี่ยมแหลมนะครับ จากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย นะครับ ทำการ ล็อกอินหรือว่าลงทะเบียนใช้งานด้วยอีเมล ของโรงเรียนนะครับ ก็คือ .ac.th เนี่ย ก็จะทำให้สามารถ ใช้งานพื้นที่ได้ ถึง 12 จิกแล้วก็จะไม่มี ลายน้ำ บนชิ้นงานที่เราส่งออกมาด้วย หรือที่เราไปสแกนมานะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังโหลดนะครับ ติดตั้งลงใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ 1 นาทีแล้ว หลังจากระบบตรวจสอบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับว่ามีความปลอดภัยไหมผมจะกดเปิดเข้ามาใช้งาน ในระบบของ CamScanner นะครับ ขอเลื่อนไป ลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนนะครับ ผมจะลงด้วยอีเมลนะครับ ด้วยอีเมล ของ Google ที่เป็นอีเมลของโรงเรียนนะครับ สักครู่นะครับ ผมก็จะเลือกอีเมลที่เป็น .ac.th อีเมลโรงเรียนตัวนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังลงชื่อเข้าใช้อยู่นะครับ รอการตอบกลับจากทางตัวนี้อยู่นะกำลังตรวจสอบอยู่ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว CamScan เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเวลาสแกนเอกสารนะครับ สามารถปรับมุมมองเราอาจจะจับไม่ตรง แต่ว่า ตัวเนี้ยนะครับมันจะมี AI ที่จะช่วยปรับให้เอกสารตรงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เหมือนหน้าแผ่นเอกสาร ถึงแม้ว่าตอนที่เราถ่ายหรือตอนสแกนเนี่ย อาจจะถ่ายไม่ตรงนะครับ หรือจับโทรศัพท์ไม่ตรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มุมไม่เท่ากัน แต่ว่าเขาจะปรับให้เราเท่ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเลือกอนุญาตนะครับ ผมก็จะปรับตัวนี้อนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีเอกสารเก่าอยู่นะครับ ว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะไปที่ฉันนะครับ ตอนนี้ ได้ 1.2 จิกนะครับ สิทธิประโยชน์ EDU ผมขอ เช็คตัวนี้นะครับ นี่ยืนยัน นะครับ ในส่วนของ ยืนยันอีเมลโรงเรียนของคุณนะครับ ผมก็จะกด ยืนยันตอนนี้นะครับ แพ็กเกจการศึกษานะครับ ตัวนี้ก็จะได้ตามนี้นะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้เขาส่งรหัสไปที่อีเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกให้ครบแล้วก็จะยืนยันนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่อีเมลที่เป็นอีเมลโรงเรียนนะครับ นี่เขากด Verify มานะครับ เดี๋ยวขอ กรอกนะครับ 126499 126499 ตัวนี้ก็จะตรวจสอบอีกนิดหน่อยนะครับ รอสักครู่ครับ แล้วเขาก็จะตรวจสอบครับว่า ประเทศชื่อโรงเรียนนะครับ นี่ นะครับนี่โอเคผมกดส่งครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ยืนยันแล้วได้สิทธิประโยชน์ไม่มีโฆษณา ใช้พรีเมียมฟรี 30 วันนะครับ ไม่มีลายน้ำนะครับ ตอนนี้สังเกตที่ ตรงพื้นที่นะครับ เดิมทีจะได้ 1.2 จิก ตอนนี้ได้เป็น 11.2 ที่จริง 12 นั่นแหละนะครับ ผมมีพื้นที่ที่ใช้งานไปแล้วก็โดนอัปเกรดไปนะครับใครอยากใช้ ตัวพรีเมียมของ CamScan ก็ลองไปใช้ตามนี้ได้เลยครับ